อริโตซอฟสวัสดีครับ บทเรียนนี้จะมาเรียนหัวข้อการกำหนดโปรโมชั่นกันนะครับ ลำดับแรกให้คลิกคำว่าคลังสินค้าครับ และเลือกคำว่าโปรโมชั่น ระบบจะขึ้นหน้ามาให้ค้นหาสินค้าที่จะกำหนดโปรโมชั่นครับ ผมขอเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตหนึ่ง จากนั้นกดจบงานออกมาครับ จะมีหน้ารูปแบบการกำหนดโปรโมชั่นขึ้นมาดังภาพนะครับ โปรโมชั่นในที่นี้สามารถกำหนดได้รูปแบบดังนี้ครับ รูปแบบแรกราคาพิเศษ ราคาพิเศษหมายถึงปกติเราเคยขายเสื้อเชิ้ตหนึ่ง อยู่ที่ตัวละ 100 บาท ถ้าเราบอกว่าถ้าใครมาซื้อเสื้อเชิ้ตตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ จนถึงวันที่ 31 เราจะขายจากตัว 100 เป็นตัวละแค่ 90 บาทเราก็พิมพ์ลงไปนะครับ อันนี้คือรูปแบบแรก ส่วนรูปแบบที่ 2 นะครับ ราคาตามปริมาณที่ซื้อนะครับ ตรงนี้หมายถึงสมมติว่าถ้าเราซื้อตั้งแต่ 1 ตัวจนถึง 10 ตัว จากราคา 100 เราขายอยู่ที่ 95 บาท แต่ถ้าลูกค้าซื้อมากกว่านั้นครับ เช่น 11 ตัวถึง 50 ตัว เราจะขายแค่ตัวละ 80 บาท กำหนดเป็นช่วงได้เลยครับ 51 ถึง 100 ตัว ตัวละ 70 บาท ก็ใส่ไปตามจำนวนที่เราจะกำหนดระดับราคานะครับ จากนั้นตัวที่ 3 ครับ ของแถม ของแถมหมายถึงว่าถ้าลูกค้าซื้อ เสื้อเชิ้ตหนึ่งเนี่ย เราจะทำการแถมอะไรเขานะครับ อันนี้ผมสมมุติเป็นถ้าลูกค้ามาซื้อเสื้อเชิ้ตเนี่ย ผมจะแถมกระดาษเขา และด้านหลังนะครับ สามารถกำหนดจำนวนได้ว่าถ้าซื้อ เสื้อ1ตัวเนี่ยจะแถมทิชชู่กี่ม้วนครับ สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เมื่อพิมพ์รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ การกำหนดโปรโมชั่นต้องเลือกเพียงรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วถ้าจะใช้งานนะครับ จะต้องติ๊กคำว่ากำหนดโปรโมชั่นครับ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงส่วนนี้ เวลาใช้งานโปรโมชั่นนั้นที่เลือกไว้จะไม่สามารถ นำมาใช้งานได้นะครับ จะต้องติ๊กถูกไว้สำหรับกรณีที่ต้องการใช้ อย่างอันนี้ผมเลือกเป็นราคาพิเศษและกดกำหนดโปรโมชั่นครับ อันนี้ถ้าใครมาซื้อเสื้อเชิ้ตจากตัว100 จะขายเป็นแค่90 ครับขอบันทึก คราวนี้ลองมาขายสินค้ากันครับ เห็นไหมครับ หน้านี้เสื้อเชิ้ต1เนี่ยอยู่ในเงื่อนไขคือซื้อตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 เนี่ยราคาจะเหลือเพียงแค่ 90 บาทครับ อันนี้ก็จะโชว์เป็นราคาตามโปรโมชั่นครับ ส่วนถ้าต้องการเปลี่ยนรูปแบบการกำหนดโปรโมชั่นนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ เลือก สินค้าและเปลี่ยนรูปแบบตามที่ต้องการครับ ขอจบการนำเสนอวิธีการกำหนดโปรโมชั่นเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ